นี่คืออดีตอาสาสมัครทหารพรานค่ายปักธงชัย วิรัต พันนารี ผู้เคยเหยียบกับระเบิดขาขาด ตาบอดจากกับระเบิดที่กัมพูชาวางไว้ในช่วงสงครามเย็น เขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง รวบรวมกำลังทหารผ่านศึกทั้งหมดในพื้นที่ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของเขา ที่ไหนอะครับพี่โดน
ผมโดนที่อรัญครับเหยียบระเบิดครับ
ปีไหนครับที่โดนเนี่ย
สี่ศูนย์นี่แหละครับที่อรัญอยู่ที่ทับพริกครับไปลาดตระเวนก็เหยียบของเขมรนี่แหละครับ
อ๋อ อืม
ออกมานะยังไม่ถึงสามสิบนาทีเลือดออกตาและตาตาเสียข้างนะครับ
อ๋อ
ตาข้างนี้บอดนะครับ
พอพื้นที่นี้อพยพออกไปหมดเลย
ออกหมดครับ
ครับ แล้วพี่วิรัต
ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชลบนะครับแล้วก็เป็นทหารผ่านศึกเรา
ครับ ประมาณกี่ท่านครับทหารผ่านศึกที่นี่ผมเห็นเยอะเลยนะครับ
ประมาณเนี่ยยี่สิบกว่าก็ได้นะครับ
อืม ก็คือมารวมกันเพื่อที่จะปกป้องพื้นที่ของเราแถวนี้ใช่ไหมครับ กลางค่ำกลางคืน
ครับผม
ภารกิจของเราทหารผ่านศึกที่มาอยู่ที่เนี่ยมาช่วยชรบเนี่ย
ก็ลาดตระเวนครับผมไปกับน้องเขานะครับกลางคืนก็จะสองพันหรือสามพันนะครับ
ลาดตระเวนเดินเท้าหรือว่าเราไปรถครับ
บางบางทีก็เท้าครับบางทีก็มอไซค์นะครับกลัวไอ้ขโมยแล้วก็ดูแลที่คนแปลกหน้าเข้ามาไหมนะครับ
อืม ครับ
ถึงแม้เราจะไม่ได้ประจำการนะครับมาอยู่นี่ก็ช่วยเหมือนเดิมนะครับครับ
อยู่ในบังเกอร์
ครับ
ป้องกันพื้นที่ไม่ให้ข้าศึกเข้ามา